วิธีการเติมเงินเข้าระบบ 1. ล็อกอินเข้าในระบบร้านค้าของท่าน 2. เมื่อใส่ PIN code เรียบร้อยแล้ว จะเข้ามาที่หน้าร้านของท่าน ซึ่งจะมีข้อมูลล่าสุดของท่านแสดงอยู่ 3. เข้าสู่หน้าเติมเงิน ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะเติม และกดขั้นตอนต่อไป พิเศษ ปรับระบบใหม่ สามารถเติมเงินขั้นต่ำเพียง 500 บาทต่อครั้ง 4. เลือกช่องทางที่จะเติมเงิน และเช็คจำนวนที่ต้องการเติมอีกครั้ง และกดยืนยัน 5. วิธีการชำระเงิน เลือกธนาคารที่ต้องการ พร้อมระบุรายละเอียดการโอน แล้วกด Add 6. หลังจากนั้นหน้าจอจะโชว์ status รอการเติมเงินของท่าน 7. เมื่อโอนเงินเรียบร้อยแล้ว กรุณาส่งหลักฐานเพื่อใช้อ้างอิงให้กับทางแผนก Sales Admin Asiasoft ที่เบอร์ติดต่อ 1750 กด 1 หรือเบอร์โทรสาร 02 717 4250 8. สามารถเช็คจากระบบได้สำหรับจำนวนเงินทั้งหมดที่เติมแล้วจะปรากฏที่หน้าเว็บ